ให้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายท่านชัยดวงดีครับ
ขันน็อต
วันนี้ผมจะมาแนะนำการถอดเบรกหลังนะครับ
แกนเทอร์โบและใบเทอร์โบออกมาครับ
ขั้นตอนแรกครับเรามาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับ
บ่มีแรง
นะครับน็อตเบอร์ 19บล็อกเบอร์ 19 นะครับ
คิวว่าไงว่าเป็นว่า
ตัวหนึ่งครับ ด้ามขันแข็งครับ
มันอยู่ในนักตัวเลย ใครอยู่สตอ
ไขควงแบนครับ
ไอ้จะพาได้เป็นคัน
คีมครับ แล้วก็ไขควงแฉครับ ขั้นตอนแรกของการถอดนะครับ เราใช้
ครับมันความ
บล็อกเบอร์ 19 กับด้ามขันแข็งกันออกนะครับ
ครับและ คลายน็อตที่ยึดใบเทอร์โบออกมาครับ น็อตยึดใบเทอร์โบจะเป็นเกลียวซ้ายครับ
นะครับ หมดแล้ว แล้วก็ใช้บล็อก ขันออกนะครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปให้ยกใบเทอร์โบขึ้นมาครับ
ครับ
เช็คด้านหลังใบเทอร์โบครับมีรอยหลุดหรือว่ามีรอยสึกหรอหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เช็คไปที่แกนเทอร์โบว่ามี การสึกหรอหรือว่า
เอาน็อตเสร็จนะครับแล้วก็เอาน็อตไปเก็บไว้ที่
การเปลี่ยน
แล้วก็เอาล้อออกครับ
เทอร์โบแบบนี้เป็นเทอร์โบแบบลูกโค้ดครับ จะไม่ค่อยทนเหมือนเทอร์โบ ball bearing นะครับ
ต่อไปครับเราเอาฝาครอบของ
จะเป็นรูช่องโหว่ครับ
ผ้าเบรกออกนะครับ จานเบรกออกนะครับ
ลองโยกดูนิดหน่อยครับเพื่อเช็คว่าหลวมหรือเปล่า
เราใช้มือครับ ดึงออกครับ โยกซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
แบบนี้หลวมนะครับ
แล้วก็ดึงออกมาครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ
ควรเปลี่ยนบูช ขั้นตอนการต่อไปครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการถอดผ้าเบรกนะครับ ตากล้องครับเข้ามาด้านในครับ นี่ครับ เรากดชุดนี้เข้าครับ เพื่อเราจะเอาคลายออกครับ นะครับ ตัวที่สองครับ ทำเหมือนกันครับ นะครับ ตัวต่อไปครับ เราจะเอาสปริงตัวด้านบนออกนะครับ ใช้ไขควงงัดครับ เพราะเราไม่มีเครื่องมือพิเศษครับ นะครับ ออกแล้วครับ
ครับถอดน็อตที่ออกมาแล้วให้ยก
ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
ฝาขึ้นนะครับ โดยฝาจะมีบูทนะครับ
แล้วก็ถอดสปริงตัวนี้ออกครับ
หรือเรียกว่ากันดุลของแกนเทอร์โบครับ แบบนี้ซื้อตลอดนะครับ
มันอยู่ติดกับตัว ปรับตั้งของเบรกนะครับ
แล้วก็เช็คอีกทีครับ ว่ามีรอยรั่วหรือว่า
นะครับออกมา
มีการสึกหรอใดๆหรือเปล่านะครับ
นี่เป็นชุดปรับตั้งของเบรกครับ
นี่คือแกนเทอร์โบครับ
เอาสปริงด้านล่างออกครับ นี่ครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ แกะเหล็กรัดยึด แกนกลางเทอร์โบนะครับ
นะครับผ้าเบรกครับ แล้วก็ผ้าเบรกด้านนี้ครับ เราจะใช้คีม งัดตัว ล็อกกับ ตัวที่เป็นดึงเบรกมือครับ ออกครับ เพื่อเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ที่แรกเราก็ใช้ไขควงงัดก่อนนะครับ ต้องเป็นไขควงแบนนะครับ
ครับถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ให้เอาเหล็กรัดยึดแกนเทอร์โบครับ และหลังจากนั้นให้ เราดึงแกนเทอร์โบออกจากโป่งหลังนะครับ สำรวจโป่งหลังครับว่ามีรอยรั่วหรือมีการเสียดสีหรือเปล่า ให้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายท่านชัยดวงดีครับ
น็อต
วันนี้ผมจะมาแนะนำการถอดเบรกหลังนะครับ
แกนเทอร์โบและใบเทอร์โบออกมาครับ
ขั้นตอนแรกครับ เรามาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับ นะครับน็อตเบอร์ 19บล็อกเบอร์
ที่บอก
19 นะครับ
คิมบอกนี่บ่แม่น
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ใคร
บ่มันอยู่ในรักตัวเลย
ด้ามขันแข็งครับ
ใครอยู่สตอ
ไขควงแบนครับ
ใครจะพาได้เป็นคันขาด
คีมครับ แล้วก็ไขควงแฉครับ ขั้นตอนแรกของการถอดนะครับ เราใช้
หลังจากนั้นเราปั๊ม
บล็อกเบอร์ 19 กับด้ามขันแข็งการออกนะครับ
ครับและ คลายน็อตที่ยึดใบเทอร์โบออกมาครับ น็อตยึดใบเทอร์โบจะเป็นเกลียวซ้ายครับ
นะครับ เอาแล้วก็ใช้บล็อก ขันออกนะครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปให้ยกใบเทอร์โบขึ้นมาครับ เช็คด้านหลังใบเทอร์โบครับมีรอยหรือว่ามีรอยสึกหรอหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เช็คไปที่แกนเทอร์โบว่ามี การสึกหรอหรือว่า
เอาน็อตออกเสร็จนะครับแล้วก็เอาน็อตไปเก็บไว้ที่
การเสียดสีหรือเปล่า
แล้วก็เอาล้อออกครับ
เทอร์โบแบบนี้เป็นเทอร์โบแบบ enclosed ครับ จะไม่ค่อยทนเหมือนเทอร์โบบอลแบริ่งนะครับ
ต่อไปครับเราเอาฝาครอบของ
จะเป็นรูช่องลมครับ
ผ้าเบรกออกนะครับ จานเบรกออกนะครับ
ลองโยกดูนิดหน่อยครับเพื่อเช็คว่าหลวมตึงหรือเปล่า
เราใช้มือครับดึงออกครับ โยกซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
แบบนี้หลวมนะครับ
แล้วก็ดึงออกมาครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ
ควรเปลี่ยนบูช ขั้นตอนการต่อไปครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการถอดผ้าเบรกนะครับ ตากล้องครับเข้ามาด้านในครับ นี่ครับ เรากดชุดนี้เข้าครับ เพื่อเราจะเอาคลายออกครับ นะครับ ตัวที่สองครับ ทำเหมือนกันครับ นะครับ ตัวต่อไปครับ เราจะเอาสปริงตัวด้านบนออกนะครับ ใช้ไขควงงัดครับ เพราะเราไม่มีเครื่องมือพิเศษครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ
ครับถอดน็อตยึดออกมาแล้วให้ยก
ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
ฝาขึ้นนะครับ โดยฝาจะมีบูทนะครับ
แล้วก็ถอดสปริงตัวนี้ออกครับ
หรือเรียกว่ากันดุลของแกนเทอร์โบครับ แบบนี้เพื่อความปลอดภัย
มันอยู่ติดกับตัว ปรับตั้งของเบรกนะครับ
แล้วก็เช็คอีกทีครับ ว่ามีรอยรั่วหรือว่า
นะครับออกมา
มีการสึกหรอใดๆหรือเปล่านะครับ
นี่เป็นชุดปรับตั้งของเบรกครับ
นี่คือแกนเทอร์โบครับ
เอาสปริงด้านล่างออกครับ นี่ครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ แกะเหล็กรัดยึด แกนกลางเทอร์โบนะครับ
นะครับผ้าเบรกครับ แล้วก็ผ้าเบรกด้านนี้ครับ เราจะใช้คีม งัดตัว ล็อกกับ ตัวที่เป็นดึงเบรกมือครับ ออกครับ เพื่อเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ที่แรกเราก็ใช้ไขควงงัดก่อนนะครับ ต้องเป็นไขควงแบนนะครับ
ครับถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ให้เอาเหล็กรัดยึดแกนเทอร์โบครับ และหลังจากนั้นให้ เราดึงแกนเทอร์โบออกจากโป่งหลังนะครับ สำรวจโป่งหลังครับว่ามีรอยรั่วหรือมีการเสียดสีหรือเปล่า
ขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็ใส่ชุดอันนี้เข้าไปครับ อันนี้ใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ ใส่เข้าด้านในครับ นะครับ แล้วเราก็มาใส่สปริงตัวด้านล่างนะครับ ใส่ชุดล็อกผ้าเบรกก่อนนะครับ ด้านหนึ่ง นะครับ เข้าไป เราก็ใช้ไขควงครับ กดแล้วก็บิด หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ มาขั้นตอนการถอด แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาใส่สปริงตัวล่างครับ นะครับ ขอเข้าครับแบบนี้ครับ นะครับ
ครับ
ดึงเข้ามาแล้วก็ใส่
ประมาณ 10 นิวตันนะครับ
ตัวล็อก ของ เบรกนะครับ ก็เกิดอาการชุลมุนขึ้นนะครับ หมาหอนเฉยครับ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้
พี่หลอด
นะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยว โอ้ยอัดคลิปอยู่เห็นทรงคู่อยู่หน่อย โอ้สิเลี้ยวเป็นบ่ หน่อย เออไป
ยังไงต่อฟิว
ครับแล้วก็
ครับ
ใส่ฝาเทอร์โบเข้าไปนะครับ โดยฝาตัวนี้จะใส่ได้ข้างเดียวนะครับ เอาน็อตเข้าไปให้นะครับ
นะครับ ก็จะจัดด้านบนกันนะครับ ต่อไปมาใส่ชุดตั้งเบรกกันนะครับ แล้วก็เอาสปริงเกาะไปชุดด้านหลังของเบรกนะครับ
แล้วก็ใส่ ไดเทอร์โบหน้าเข้าไปครับ
นะครับ เกาะด้านนี้แล้วก็ เราก็จะมา เอาด้านนี้เข้ากันนะครับ ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญครับ เป็นวิธีที่ยากที่สุดครับ แล้วแต่เทคนิคช่างครับ ถ้าใครทำเป็นก็จะง่ายครับ
หลังจากนั้นก็ปิดฝาหน้าเข้าไปเลยนะครับ
นะครับ เราก็ใส่ชุดตัวกิ๊บล็อกตัวตั้งเบรกเสร็จนะครับ เราก็จะมาใส่ตัวสปริงกันนะครับ ใส่สปริงเพื่อ
หยอดแก๊สเข้าไป
ตึงของตัวตั้งเบรกนะครับ
เดี๋ยวให้
ตึงตัวล็อกตัวตั้งเบรกนะครับ
ถอดโซ่สีเนี่ยถอดโซ่พวกถอดอันกีโน่กะ
โอ้บ่ถอดเด้อปีกโนของมันอ่ะ
ลงมาเนี่ยมันง่าย
เดี๋ยวถอดผ้าเบรก ถอดประกอบผ้าเบรก แต่ว่าสิเฮ็ดนะ เอาเพื่อนมีเฮ็ดให้มันเฮ็ด
มันสิบ่ฮอด 10 นาทีบ่
ไอ้เฮ็ดช้าๆ แต่เทอร์โบด้วยน้อยๆ 14 นาที มึงประกอบเบรกสองล้อไอ้ก่อน 15 นาที
นะครับแล้วก็ใช้ดึงลงมาครับ
เดี๋ยวไปได้
บ่ฮอด
ครับ
สองล้อเลย
เสร็จครับ
ต้องหลอยบ่คือ
บ่ ล้อเดียวแต่มันฮอดเลย
บอกว่า
แล้วก็เช็คครับว่ามันโอเคหรือเปล่า มันตรงหรือเปล่า
วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า
ครับ แล้วก็ดูเช็คดูว่า
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ถึงสายไฟ
มันผ่านไหม
นิดนึงนะ
เผื่อลูกค้าไปทำ
เปลี่ยนหลอดไฟหน้า
ขับไป ผ้าเบรกหลุดไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเช็คให้ดูละเอียดครบถ้วนครับ ถ้าเราเช็คเสร็จแล้ว เราก็ตั้งเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่
นั่นก่อนอย่าง
จานเบรกกันนะครับ ชุดฝาครอบเบรกเบรกหลัง มันเป็นเบรกดัง
ผู้ใดที่ปัญหาอยู่ดี ผู้ใดที่ปัญหาอยู่ดี
แล้วก็เล็งรูน็อตให้ตรงนะครับ
ลงเรือ
ไม่มือเดียวได้ที่ปัญหา ไอ้นี่มันสีนะ
เงินหาอะไรเนี่ย
ตาเรา นี่เป็นงานมาเมีข่าว
โอ้กูเห็นบ่ได้ กูบ่ได้เด้สู้บ่ได้เด้
บอก
อันไหนนะ
สู้เมาบ่ได้เงินเด้
แม่น ว่าแต่ความรู้จริงๆ
ไหนเดือนแรก
ช่างนี้ประกอบเบรกลูกค้าเบรกติดแน่นอนครับ
ได้
โอ้ยก็บ่ได้เนาะบาดนี้
ได้ที่ผ่าน
บ่ได้ตั้งเบรกบ่ได้ตั้งหยังเลย แล้วก็หมุน
ว่ากูกลับทำอยู่ มันติดเลยเฮ็ดได้ เดือนหนึ่งตรงมือกูนี่ กูเลือกมาครับเขาคือเนี่ยก่อนเลย กูอยากมากแต่อยากมา
ง่วงเดี๋ยวไม่
กูอยากมา
เรียนเรียนอะไร
ไหนเดียว
เขาไม่รู้มาบ่
บอกว่ากูเลย
มันเป็นลูกเสีย
กูเลยดูไปมอง ผมเขียนให้อยู่
ตัดเลย เรามาใส่ครับ
ไม่ได้เลย
ตอนนี้เสียงแตก
เอาให้ตรงครับแล้วก็ดึงเข้า
200,000 กีบ
แล้วก็บิดดูครับว่า มันหนืดพอไหม ถ้าไม่หนืดก็เอาออกมาตั้งครับ อันนี้คือได้แล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ล้อนะครับ
เมื่อหมดกันอะไรแล้ว ผมต้องหัว
แล้วก็น็อตเข้าครับ
มือไหนกูแหวะเอาอยู่บ่
ฮะ แวะอะไร
เรียน เรียน
มีอะไรเอา
เออ แล้วอะไร เราคือหมูต้มแล้วก็ ไปธรรมดาละ ไปไหนได้มา แปดโมง 9 โมง ไปกับเขา
มาส่งมือถือ
แล้วหาทาง
ต้องหายา
ทำให้แน่นครับ
รับเลย
นี่ครับ เป็นขั้นตอนการเสร็จสมบูรณ์ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ